ใครที่ชอบสะสมฟิกเกอร์หุ่นกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าลาบูบูที่กำลังฮิตตอนนี้นะคะนุ่นต้องขอแนะนำเป็นตู้โชว์พวกนี้เลย และนี่ก็คือตู้ดาวไลท์ของเรานะคะ ตู้ดาวไลท์ที่เป็นกระจกใส ราคาเริ่มต้นก็คือราคาถูกมาก แล้วราคาถูกไม่พอตู้ของเขายังสามารถเปิดปิดไฟได้ด้วย อันนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งนะคะ นี่ ตู้สามารถแบบล็อกกระจกได้นะคะ ตัวนี้ แล้วใส่ของได้เยอะมาก ดูดิ มีสองสีด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือแต่งบ้านสไตล์แบบ luxury minimal หรือว่าแบบสะสมต่างๆ ก็แล้วแต่เลย แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบกระจกใสหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะวางโชว์เป็นกระเป๋าก็ได้สวยมาก แล้วก็สามารถเปิดปิดไฟได้เหมือนกัน ตัวนี้มีทั้งสีขาวแล้วก็สี solid เลยนะคะ คือด้านในก็คือเป็นกระจกแบบสวยมากดูแบบ luxury สุดๆมาดูกันที่ตัวต่อไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกขนาดนึง แต่ด้านหลังจะเป็นแบบบานทึบนะคะ แล้วก็หน้าบานก็จะเป็นกระจกเหมือนเดิม แล้วก็มีไฟให้ด้วย เปิดปิดไฟได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบชั้นวางของแนวสไตล์แบบมินิมอลบวก luxury นะคะ ตัวนี้ก็คือเข้ากับบ้านได้หลากหลายแบบมากเลย ตัวนี้ก็จะมีแบบลิ้นชักให้ด้วย ตัวนี้ก็สามารถเปิดปิดไฟได้ด้วยนะคะ นี่แต่เปิดปิดไฟสวิตช์เขาจะอยู่ด้านล่าง จะไม่แบบเกะกะลูกตา แล้วตัวต่อมาตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่เลย ก็สามารถเปิดปิดไฟได้ตรงนี้เลย ดูไฮโซ luxury มากตัวนี้ก็คือใหญ่มากสามารถเปิดของเขาแบบเป็นสีแบบ เป็นสี glow มีลิ้นชักให้ทั้ง 4 ช่องเลยนะคะ แล้วก็เป็นตู้เก็บของเหมือนกันตัวนี้ตู้เก็บของได้ใส่ของได้เยอะมากทุกคน มีด้วยกันทั้งหมดทั้ง 4 ช่องเลยตัวนี้ ขนาดใหญ่มาก สนใจสอบถามออนไลน์ก็ทักได้ที่เพจนี้ได้เลย